าว
มีการ เขาเรียกว่าตำข้าวโดยใช้
ค่
โอ้โหพี่น้อ
ครก
ะ
ง
สากมอง
งามเด้
ค่ะ
ครกโบราณของชาวอีสาน
ครับ
โบราณ
นะครับ
โอ้โห สวยจริงๆครับ สาวสกลนครนะครับ ว้าว
ครัวเขาแข็งแรงดีนะคะ
ผมไม่กลัวอะไรผมกลัวรถจะพัง
โอ้โห สวัสดีครับ
เอาโยกเข้าไป โยกเข้าไป โยกเข้าไปเอาขอเสียงเชียร์หน่อยครับโยกเข้าไป
พี่น้องนะครับ สวยจริงๆครับ
ม่วนหลายม่วนหลายคนบนรถกับม่วนหลาย คนที่ใส่มงกุฎเป็นอดีตัธิดาภาคพราหมณ์ของสกลนคร
ว้าวสวัสดีคร บ โอ้โห งามเด้ครับ สาวสกลนครครับ อันนี้เป็นปราสาทผึ้งวัดสะพานสีครับป้าพี่น้องไปนะครับ โอ้โห เหลือมอารามครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
แผ่นดินอีสานเขาบอกว่ามีแต่ความสนุกสนานไม่มีความทุกโศกเศร้าใจแต่ประการใดนี่คือคนอีสาน 1,000,000%งานตรุษจีน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็มีส่วนร่วม
โอ้ยนอสับเลยครับ
ตรุษเวียดนามคนอีสานก็มีส่วนร่วมอีสานลำเพลิน
สวยงามมากครับ สวัสดีคร
เอาขอเสียงพี่น้องคันอีสานนะ
บ ว้าว
ขอบคุณภูดินแดงวิทยาขอบคุณท่านผอ.โสภาทวีพันธ์ผู้ในการโรงเรียนภูดินแดงวิทยาครับและขอบคุณนักแสดงทุกชีวิตที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาตั้งแต่เที่ยงครับมาตั้งแต่เที่ยงมารอเพื่อที่จะร่วมบุญออกพรรษากับเทศบาลนครสกลนครขอบคุณนะครับ
สวยจริงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ
นอกจากจะรำสวยแล้วเสียงกรี๊ดต้องดังด้วยนะคะขบวนนี้
โอ้โห สวยจริงๆครับ
คนอีสานสนุกสนานอย่างเดียวเขาว่า
โอ้โห
So this is procession and the performance is called สาวลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนคร As you can see, the dancers or the performers are having so much fun performing and showing you.
โอ้โห
And actually, the lyrics
สวยงามมากครับ
really like inviting.
สวัสดีครับ
It's the song that would invite all of the visitors to enjoy their stay in Sakon Nakhon.
สวัสดี ครับ
As Sakon Nakhon is rich in many ways, it's rich in nature, and also it's known as the land of Dharma. Also, we have a lot of locally produced products as well.
สาวอีสานลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนคร โดยครูแดงวิทยา ที่ สื่อถึง การบอกเล่าเรื่องราว ของแผ่นดินสกลนคร เป็นแผ่นดินที่มีอารยธรรม มีวัฒนธรรม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสกลนครกราบไหว้อยู่หลายหลายสถานที่ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประเพณีท้องถิ่น ของแต่ละชนเผ่า ซึ่ง ชนเผ่าดั้งเดิมของสกลนครก็จะมีทั้งสิ้นอยู่6มีเผ่าไทยลาว ไทยย้อ ไทยโย้ย ไทยกะเลิง เผ่าผู้ไทย ใช่ไหมฮะ แล้วก็
ค่ะ ไทโซ่
ไทยโซ่
ค่ะ
รวมทั้งพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม แล้วก็มีของดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนคร เพื่อให้ทุกคนที่มาเยือน ได้รับชมเอกลักษณ์ของความเป็นสกลนคร ซึ่งมีหลากหลายนะครับ
Particularly, this group of performers has such fun spirit, isn't it? Do you agree? ขอเสียงปรบมือให้กับโอ้โหจิตวิญญาณของการเป็นนักแสดงค่ะ ผู้ชมก็สนุกไปด้วยเลยนะคะ And approaching is the parade of the Black Castles by Wat Saphan Si Temple.
ว้าว
ขอบคุณท่านนายกวิศรุตแก้วฝ่ายนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นปราสาทผึ้งหลังต่อไปนี้ทั้งปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้งประยุกต์
สวยงามมากพี่น้อง ซับลายครับ <laughs> ว้าว
เป็นความวิจิตรบรรจงเคยเป็นอดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับปีนี้สะพานสีมาดี
ค่ะ
มาดีมากมียอดเยอะ กว่าทุกๆปราสาททุกหลังทุกองค์นะฮะ วัดสะพานสี ก็มีหลวงปู่สิทธิชัยนาโคนะครับ ซึ่งเป็นอดีตพระของวัดสะพานสีมีเรื่องเล่ามีประวัติเดี๋ยวผมจะนำเรียนประวัติให้ทราบแต่ตอนนี้เรามาชมปราสาทผึ้งโบราณของวัดสะพานสีขอบคุณท่านนายกวิศรุตแก้วฝ่ายนะครับพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นนะครับ
ค่ะ
การทำปราสาทผึ้งของวัดสะพานสีมีเรื่องเล่ามีตำนานมีประวัติความเป็นมา ซึ่งประวัติของวัดสะพานสีน่าสนใจนะครับวัดสะพานสีตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2430 โดยมีหลวงปู่สิทธิชัยนาโคได้นำลูกหลานจากเมืองมหาชัยคลองแก้วจากสปป.ลาว อพยพมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2429 นะครับมาปักหลักสร้างฐาน อยู่บริเวณตำบลขมิ้นนะครับแล้วก็สร้าง มีภูมิประเทศเห็นภูมิประเทศที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่ มีอิฐหินปูนทรายมีเสมาโบราณ มี เก้ง มากินน้ำที่หนองน้ำก่อนที่ชาวบ้านตำบลทำไร่ทำนาก็ต้องผ่านวัด เลยเรียกว่าวัดสะพานสี ต่อมาในปี 2440 พระยา ประจันตประเทศธานีเจ้าคณะตำบลได้เดินทางมาทำพิธีทิศตะวันตก ทิศ ของชาวบ้านมีความอุดมสมบูรณ์และเป็นวัดที่มีวัฒนธรรมตำบลขมิ้น จึงยกขึ้นเป็นเมืองพานคำ เมืองพานคำนะครับเราได้ขออนุญาตหลานชายของหลวงปู่สิทธิชัย ชื่อว่าบุญเทียน ขึ้นเป็นเจ้าเมืองพานคำเพื่อนำผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเข้าถวายเป็นพุทธบูชาโดย และทำต้นดอกผึ้งไปถวายในวันออกพรรษาของทุกปี ต่อมาในปี 2525 โดยการนำของพระอานันโท และคุณเสถียรพันชัยผู้ใหญ่บ้านได้ทำปราสาทผึ้งประยุกต์ไปถวายพระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนตลอดมา ในปีนี้ 2566 ได้จัดทำปราสาทผึ้งประยุกต์ หลังนี้มีความกว้าง 4 เมตร ยาว 11 เมตร สูง 5 เมตร 90 ปราสาทเป็นปราสาท 7 ยอด และมีปราสาทบริวารอีก 4 ยอด รวมทั้งสิ้น 11 ยอด ปราสาทผึ้งหลังนี้ใช้ขี้ผึ้งน้ำหนัก 6,000 กิโลกรัม หรือ 6 ตันนะครับ เป็นทรงจตุรมุขฐานล่างเป็นลายพุทธประวัติ เป็นลวดลายพุทธประวัติ ปรางพระสูงตรัสรู้ปรินิพพาน พระประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับ เป็นลายรามเกียรติ์ด้วยแล้วก็มีคำขวัญจังหวัดสกลนคร จัดสร้างโดยพระครูพิพัฒน์สังฆคุณ เจ้าคณะจังหวัดสกลนครเจ้าวาดวัดสะพานศรีและพุทธศาสนิกชนเป็นผู้อุปถัมภ์วัดสะพานศรีขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ทุกท่านครับ ในสายตาที่มองนะครับปราสาทผึ้งหลังนี้มีความโดดเด่นเรือนยอดของดอกยอดและองค์ปราสาท รวมทั้งปราสาทบริวารด้วย และที่สำคัญมองแล้วมีมิติ ที่ชัดเจน สวยครับ อันนี้เป็นลำภูไทยนะเขาว่าเป็นศิลปะโบราณดั้งเดิมของชนเผ่าผู้ไทย เพราะขมิ้นจะเป็นผู้ไทย
ครับ
ผ่าน
โอ้โหพี่น้องไปนะครับ สวยงามมากครับ ป๊าดเบิ่งนะครับ นี่คือปราสาทผึ้งครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ อันนี้วัดสะพานสีครับ วัดสะพานสี โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดนี่ครับ โอ้โห ว้าว วัดสะพานสีครับ
ตามมาด้วยขบวนวิถีชีวิต นะครับของพี่น้องผู้ไทย บ้านพาน ตำบลขมิ้น มีการนึ่งข้าวเหนียวไว้แจกจ่ายด้วยนะครับใครหิวข้าวก็มาที่รถขบวนแห่วิถีชีวิตได้เลย
มีกลิ่นเหม็นไหม้ด้วยนะคะข้าว
มีการคั่วข้าวคั่วด้วยนะครับ
นึ่งน่าจะไหม้
ทำข้าวตกแตก
ว้าว
มีการ เขาเรียกว่าตำข้าวโดยใช้
ค่
โอ้โหพี่น้อง
ครกสากมอง
ะ
งาม
ค่ะ
ครกโบราณของชาวอีสาน
เด้ครับ
โบราณ
นะครับ
โอ้โห สวยจริงๆครับ สาวสกลนครนะครับ ว้าว <laughs>
ครัวเขาแข็งแรงดีนะคะ
ผมไม่กลัวอะไรผมกลัวรถจะพัง
โอ้โห สวัสดีครับ <laughs>
เอาโยกเข้าไป โยกเข้าไป โยกเข้าไปเอาขอเสียงเชียร์หน่อยครับโยกเข้าไป
พี่น้องนะครับ สวยจริงๆครับ <laughs>
ม่วนหลายม่วนหลายคนบนรถกับม่วนหลาย คนที่ใส่มงกุฎเป็นอดีตัธิดาภาคพราหมณ์ของสกลนคร
ว้าวสวัสดีคร บ <laughs> โอ้โห งามเด้ครับ สาวสกลนครครับ อันนี้เป็นปราสาทผึ้งวัดสะพานสีครับป้าพี่น้องไปนะครับ โอ้โห เหลือมอลามครับ
โอ้ยม้วนดู ประเพณีบ้านเฮาเด้อพี่น้องใหญ่
โอ้โห สวยจริงๆครับ
เกิด พี่น้องใหญ่ได้คุณค่ะ มาอยู่เรื่องแม่เอ็นพ่อมาแต่ตัวเสียง โอ้ยเรื่องแม่เอ็นพ่อ
โอ้โห
เท่านั้น ให้เสียง โอ้ยเมืองสกุลเอ๋ย
วิถีชีวิตไทยยอครับ
นี่แล้วยังบ่มีผู้สอน
สวัสดีครับ สาวไทยยอครับ
นอนน้ำกินของเด้ ยังบ่มีผู้ซ้อนบ่นอนทางเจ้าเน็บหนาวใส่ลงเอ้
<laughs> สาวไทยยอ
ยโอ้ยละนา โอ้ยเหลือใจดิ โอ้ยหมอแคนเอ๋ย ท่านจบจบจังเจ้า ท่านงามงามจังเจ้าเอาไผ่เดจังสิของเด โอ้เดท่านเอาเมียจังอีน้องมันจังคองของกันเด คนงามเมื่อย โอ้ยหมอแเอ้ยพ่ออยากตายเป็นผา โอ้ยพ่ออยากตายเป็นผาแล้วเนาะ
<laughs> อันนี้ตำเสือเนาะ ครับผมอันนี้ตำซาดเนาะตำซาดเนาะ ตำศาสตร์ครับ อ๋อพี่น้องนี่เสือครับพี่น้องเสือครับอ๋อ เป็นเสือครับ <laughs> โอ้โห แซ่บเด้แซ่บเด้ โอ้โห อันนี้เป็นควายครับเป็นควายไถนาพี่น้องนี่ครับ
5 ขบวน 6 ขบวน 6 ขบวนกำลังจะผ่านไปครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ที่กำลังจะผ่านไปในขณะนี้เป็นขบวนของกลุ่มชุมชนวัดเหนือ ในเขตเทศบาลนครสกลนครนะครับร่วมกับ วัดสะพานศรีซึ่งอยู่ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ <laughs> ม้วนเด้เนาะ
ขมิ้น ปราสาทพึ่งโบราณ กับการแสดงวิถีชีวิตและวัฒนธรรม กำลังจะผ่าน พ้นไป เราก็กำลังที่จะได้รับชม ขบวนที่ 7 ซึ่งเป็นความร่วมมือ ของพี่น้องนอกเขตเทศบาลนครสกลนคร ขบวนที่ 7 เป็นกลุ่มอำเภอสว่างแดนดินนะครับ อำเภอสว่างแดนดินซึ่งประกอบด้วย ท่านนายอำเภอ รวยรุ่งไกรบุตรในอำเภอสว่างแดนดิน แล้วก็มีอำเภอเจริญศิลป์ โดยท่านวัชรายวดทองในอำเภอเจริญศิลป์ อำเภอบ้านม่วงท่านนายอำเภอธนเดชรังคา อำเภอส่องดาว ท่านนายอำเภอวิชาดาดบุญมาในอำเภอส่องดาวและอำเภอคำตะกร้า ท่านนายอำเภอปณวิทย์กุลตังกวนิชนะครับมีทั้งสิ้น 5 อำเภอด้วยกัน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นขบวนต่อไปนะครับ
Ladies and gentlemen, this is the procession number 7 already, and it's performed by Sawang Dandin District Community together with Mahavithayalai Rajabhat Sakonnakhon University.
สวัสดีครับ
There are two groups of performers. The first one is from Kan Kusol Wat Burapha School, and another one is performed by Nak Len Nam Sakonnakhon Group.
ดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดเทียงนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขา เหมือนหมอลำตาตะนวลเมฆดำลอยไปกวนฝนตกมาสู่อีสาน
ชุดการแสดง หลายท่านเห็นป้ายชื่อชุดการแสดง อาจจะแปลกใจ ชุดการแสดงบนป้ายเขียนว่าฟ้อนสวยแววตา ภาษาพึ่ง สวยก็คือหวายนะครับเป็นภาษาอีสานเป็นความหมายเดียวกัน นะครับ